นักเรียนทั้งหมดยืน
อ่าเชิญนั่งครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันไป เราเคย เล่นอะไรไหมกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสาน เคยมีโปงลงโปงลางไหม เคยแตะ แตะหรือว่าสัมผัสโอเค อ่าอ่านดิคืออะไรความเป็นมา
ดนตรีพื้นบ้านอีสานได้มีวิวัฒนาการมาจากการเลียนเสียงของธรรมชาติ เช่น เสียงฝนตก เสียงใบไม้ไหวปลิว เสียงนกร้อง หรือเสียงน้ำตก ซึ่งพ่อเฒ่าพ่อแก่โบราณได้มีการนำเสียงเหล่านั้นมาสร้างสรรค์เป็นเครื่องดนตรีโดยใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นหรือวัสดุที่หาได้ง่ายตามธรรมชาติ เช่น ใบไม้ ผิวไม้ต้นหญ้า หรือราไม้ไผ่ มาสร้างสรรค์เป็นเสียง
อ่า รู้เรารู้จักราไม้ไผ่ ราไม้ไผ่จะอยู่ในไม้ไผ่ที่เขาเอาไปทำ ข้าวหลามมันจะเป็นเยื่อข้าวหลาม อ่าต่อไปนะครับเครื่องดนตรีชิ้นแรกคืออะไร
พิณโพ
อ่าอ่านที่พิณโพคืออะไร
พิณโพหมายถึงพิณซึ่งเต้าพิณที่ทำมาจากไม้ และสายทำมาจากลวดมีรูโพรงเพื่อให้เกิดเสียงดังตามธรรมชาติ
อืมโดยพิณตรงนี้เขาเรียกว่า เต้าพิณหรือว่า body body เป็นภาษา อ่า เกิดเสียงโดยการตีโพรงเขาจะเจาะ แล้วก็เอาไม้มาประกบ เกิดเป็นเสียงนะครับ ก็จะมีสายที่ทำมาจากลวดแล้วก็จะมีอันนี้เป็นความเชื่อทางพระพุทธศาสนาอันนี้คือหัวอะไร อ่าหรือว่า big อะไรนะเขาเรียกว่า giant snake เนาะ ก็คือพญานาคนั่นแหละ งูหนังหมูคุยข้างในที่เรา หมูกูอาจจะเจือนไปหน่อยอ่าต้องขอโทษด้วยอ่าต่อไปพิณอะไร
พิณไฟฟ้า
เอาอันก็มีอยู่
พิณไฟฟ้าหมายถึงพิณซึ่งเต้าพิณไม่มีรูโพรงแต่ติดอุป กรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าคอนแทคและอื่น ๆ ที่เข้าพิณแคน โดยพิณไฟฟ้าจะต้องต่อกับอุปกรณ์กำเนิดเสียงไฟฟ้าเท่านั้น จึงจะไม่เสียงดัง เมื่อดีดเป่าแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย
แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยเพราะว่า ตรงนี้ เห็นไหมมันไม่มีโพรง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร contact อ่า contact เหมือนในกีตาร์ กีตาร์ไฟฟ้า เห็นบอกพวกฝรั่งหรือว่าพวกฝรั่งเขาจะกีตาร์อ่าก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับจะมีความแตกต่างกันกับโพรงตรงตรงที่อันนี้มันจะเป็นโพรงเป็นโพรงไม้อ่าที่ทำให้เกิดเสียงตามธรรมชาติแต่อันนี้มันต้องใช้ไฟฟ้าในการเล่นเราต้องเสียบสายแจ็คเข้ากับตัวพิณแล้วก็ ตัวลำโพงนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเปิดเล่นมันจะมีเสียงต่อไปแคนครับทีนี้ เคยเห็นแคนขนาดใหญ่ขนาดนี้ไหม เอ๊ะครูเคยไปมขเรารู้จักมขไหมมขคือมหาวิทยาลัยอะไร อ่าขอนแก่นนะครับไม่ใช่ขรุขระ มหาวิทยาลัยขอนแก่นยาวมากยาว ยาวจากหน้าห้องจนถึงหลังห้องอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำมาทำไมแต่มันเป็นแคนลาวนะครับมันเอาไปใช้ในพิธีกรรมอ่าในบุญบุญในประเทศลาวก็อาจจะเอาไปใช้เดินแห่เดินขบวน มันเป่าตรงไม่ได้เพราะมันยาวมากก็ต้องเอียงเป่าแล้วก็จะมีคนจับด้วยอ่าเขาจะใหญ่มากก็จะเป็นโทนเสียงที่ต่ำลูกน้ำอาจจะเยอะขึ้นอาจจะเป็นยี่สิบลูกจากปกติมีสิบหกลูกข้างละแปดอ่า ต่อไปอันนี้คืออะไรอันนี้คือแคนแปดแคนทั่วไปที่เราเห็นกันใน อ่าเขาอาจจะเป่าแคนหรือว่าตามวงโปงลางที่โรงเรียนเราก็มีข้างล่างนี่ครูมีมาให้ดูด้วย เราคิดว่าอันนี้คืออะไร กีตาร์ได้กินมาหน่อยเลยรู้ อ่าแคน คิดว่าครูเป่าเป็นไหมครูเอามาให้ดูเนี่ย เคยเห็นครูเป่าเหรอ ตอนไหน อ๋อ อ่าเดี๋ยวครูจะเป่าให้ฟังนะครับโดยการเป่าแคนที่ดีต้องจานเป็นเข้าใจคำว่าจานไหมจานก็คืออ่าฟัง ถ้าอธิบายไปลึกๆมันจะลึกไปเรื่อยมันเป็นทฤษฎีทางดนตรีนะครับเอาครูจะบอกให้ฟัง อ่ามีใครจะเป็นหมอลำไหม อ่าครูครูเป่าสู่ฟังอ้าวลำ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 ตัวละลำ อ่าเอาครูจะเป่าให้ฟังนะครับ อ่าต่อนะครับ ตัวจะประมาณนี้มีใครอยากถือหรือลองจับดูไหม ห้ามหลุดมือนะหกพันห้าเลยนะ อันนี้ มีใครอยากจับถือไหมอ้าวไม่ต้องไปจับเบิ้ง ห้ามตกเด็ดขาดเพราะว่าครูไม่มีเงินซื้อแพง อ่าก็จะประมาณนี้นะครับดูแล้วก็เก็บไว้ด้วยใครอยากดูก็ส่งต่อเพื่อนอ่าโดยลักษณะอันนี้อ่ะครูจะให้เห็นครับอธิบายแป๊บนึงทำไมเป็นที่มาของแคนแปดเพราะว่านี่ไงนับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าสองนิ้วตัดออกไปเลยเพราะว่าสองสองเพราะว่าสองนิ้วเราเราเราจะควบคุมตรงนี้ หกลบสองเหลือเท่าไหร่
หกลบสองเหลือสี่
แปดลบสองครูครูครูพูดผิดแปดลบสองเหลือหกเนาะอ่า หก เฉลี่ยสามนิ้วสามนิ้วที่เหลือเราก็ควบคุมไปเลยลูกลูกละสองนิ้วอ่าวิธีการของแคนก็จะมีลำดับขั้นตอนโค้ดอีกมากมายนะครับอ่าครูอาจจะไม่ได้ลงลึกตรงนี้ มีใครลุ้นบอก มีใครอยากจับไหมห้ามตกก็แล้วกัน ห้ามตกห้ามพลาดห้ามถือไว้ผู้ไปใจโยครับผมระเบิดเรื่องอ่าโดยแคนเขาผลิตจากอะไร เราเคยได้ยินไม้ไผ่ซางไหมเนี่ยที่ครูอ่าขีดเส้นใต้เนี่ยไม้ไผ่ซาง หรือไม้หูแคนนั่นแหละเขาเรียกว่ามันจะมีชื่อเรียกอ่าประเภทไม้ที่ทำแคนมีไม้ไม้ไผ่เงี้ย ไม่ใช่เหี้ยนะไม้ไผ่เงี้ยพอลูกคู่ไม้ไผ่เงี้ยไม้ไผ่ซางแล้วก็ไม้หูแคนนะครับอ่าก็จะเอามาทำมีกระบวนการทำตามช่างที่เขาทำอ่าเต้าตัวนี้อาจจะเป็นไม้แดงไม้อะไรก็ได้เอาไป แล้วมันก็จะมีเนี่ยตรงนี้ที่เขามัดเขาเรียกว่าเครือยะนาง เครือยะนางที่เขาไปเฮ็ด ที่เขาไปเฮ็ดอ่ายังไง แกงมาใหม่ละเอาเครือมันมาอ่า ตากแห้ง อ่าก่อนจะเอามาใช้ก็เอาไปขูดก่อนแล้วก็ เอามา แช่น้ำนะครับอ่า อ่านไปต่อไปโบสโบสคืออะไรเอาอ่านที่โบสคืออะไร
โหวดหรือโหวดเป็นเครื่องดนตรีไทยภาคอีสานประเภทเครื่องเป่าหรือแขวน มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกคล้ายกับบั้งไฟ ทำจากไม้หูแคนซึ่งเป็นไม้สักชนิดเดียวกับที่ใช้ทำแคนด้านบนมีคันโยก ที่มีลักษณะคล้ายกับเครื่องดนตรีโบราณที่เรียกว่า
เป็นอะไร สายนะครับอ่า โอเค อ่าโหวตเราจะพูดถึงเครื่องดนตรีกันหน่อย โหวตที่จริงมันไม่ได้เป็นเครื่องดนตรีนะ มันคือ เครื่องที่เอาไว้สื่ออ่า อ่าพูดพูดพูดอย่างนี้ก่อน อ่าตอน ประเพณีบุญบั้งไฟ ยุคสมัยก่อนประมาณสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วเขาจะเอาโหวดมาแขวน แต่ก่อนโหวดมันไม่ใช่เครื่องดนตรีนะโหวดมันเป็นเครื่องละเล่น อ่าพื้นบ้าน เขาแขวนเพื่ออะไรแขวนเพื่อที่จะสื่อให้พญาแถนออฟออฟแถนคืออะไรพญาแถนมีใครรู้จักพญาแถนไหม เอ้า พญาแถนก็คือเป็นเทพเทวดาที่มีมีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณของบรรพบุรุษไทย พญาแถนเป็นผู้ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่พื้นหญ้าพื้นป่านะครับเพราะว่าแกเป็นผู้ที่บันดาลฝนมาให้อันนี้คือความเชื่อ อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นวัฒนธรรมนะครับ อ่าโดยคนที่เอามาทำให้โบสถ์เป็นอ่าเครื่องดนตรีก็คือใครนี่ออกข้อสอบนะ ใครใคร อาจารย์ อาอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศรีเป็นผู้ที่ริเริ่มทำให้โบสถ์จากเครื่องละเล่นกลายมาเป็นเครื่องดนตรีอ่าโดยลักษณะอ่าการเรียงตำแหน่งโน้ตก็จะมีเป็นอะไรมีมีซอนลาโดอะไร ลาโดเรมีซอนมันจะไม่มีฟากับทีนะครับเพราะว่าเป็นอ่าคีย์ทางดนตรีไทย อ่าอาจจะไม่มี เสียงที่มันครบเหมือนเสียงเครื่องดนตรีอื่นนะครับอ่าต่อไปอะไร ซอ ซอคืออะไร
พื้นเมืองอีสานทำจากวัสดุพื้นบ้านที่หาได้ง่าย โดยสมัยก่อนตัวเต้าหรือกล่องเสียงทำจากกะลามะพร้าว กระบอกไม้ไผ่ แก่นไม้เจาะเป็นโพรง เป็นต้น และใช้หนังสัตว์ เช่น หนังกบ หนังงู หนังวัว เป็นต้น หุ้มหน้าเต้าซอ แต่สมัยปัจจุบันมีการนำกระป๋อง เช่น กระป๋องนม กระป๋องเครื่องดื่ม กระป๋องสี เป็นต้น มาทำเป็นตัวเต้าซอ
อ่าก็ อยากให้เห็นภาพใกล้ๆนะอันนี้มันอาจจะไม่ชัดเนาะเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเต้าซอหรือกะโหลกซอ อ่าตรงตรงตรงนี้มันจะเป็นหน้าซอเนาะจะเป็นหน้าซอมาปิดก็จะทำให้เกิดเสียง ตรงนี้ก็อาจจะใช้หนังสัตว์ทำไม่ใช้หนังคนนะ ผิดกฎหมาย ใช้หนังสัตว์ทำอาจจะเป็นหนังกบหนังงูหนังเขียดตะปาดก็ว่าไป อ่า โดยอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ที่สีหรือกันกับกันกับเนี่ยเราเห็นไหมที่มันเป็น สีขาวๆเนี่ยนี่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  มันมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าภาพมันอาจจะไม่ชัดมากตรงนี้เขาอาจจะใช้หางม้าทำก็ได้เอามาขึงนะครับหรืออาจจะมีเป็นฟาง ฟางที่เขาขายหางม้าโดยเฉพาะอาจจะขุนม้าให้โตๆอาจจะเลี้ยงหาง เลี้ยงหางก็คือหมายถึงเลี้ยงม้าแหละแต่ว่ามียาบำรุงให้ม้ามีหาง ไม่ใช่เลี้ยงแค่หางนะ โอเคก็จะมีอาจจะมีหัวพญานาคตามความเชื่อว่ามันจะมงคลกันบ้างนะครับต่อไปกลองอะไรกลองตุ้ม เอาอ่านที่ล่ะ
สันนิษฐานว่าได้แบบอย่างจากเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของมาลายูที่เรียกว่าเรวานา ซึ่งมีสำเนียงคล้ายกันรำมะนา มีสองชนิดคือ รำมะนาสำหรับวงมโหรี และรำมะนาสำหรับวงลำดับ
อ่าส่วนใหญ่กลองชนิดนี้จะพบในอะไร วงกลองยาว เคยเห็นกลองยาวปะ อ่ามันจะมีกลองตุ้มหรือกลองลำมนาบางคนอาจจะเรียกว่ากลองตุ้มบางคนอาจจะเรียกว่ากลองลำมนาลำมนาเนี่ยมันชื่อจริงๆมันมาจากดนตรีไทยนะครับกลองลำมนาจะเป็นอันเล็กๆอาจจะนั่งตีก็ได้ขาครับแล้วก็นั่งตีอ่าแล้วก็มามาประยุกต์เป็นอ่ากลองที่มันมีเสียงที่ใหญ่ขึ้นมาดูในตัวอย่างนี้ อ่า ก็ก็จะเป็นลักษณะของอ่ากลองอะไรนะ กลองอะไรกลอง กลองรำมนาแล้วก็อาจจะเรียกว่ากลองตุ้มก็ได้ความหมายเดียวกันนะครับ อ่าต่อไปกลองหางลักษณะเหมือนกันเลยกับ หมายถึงอ่าวิธีทำให้เกิดเสียงก็คือ การขึงหน้ากลองโดยการใช้หนังสัตว์อ่าเหมือนกันเลยแต่ ข้อแตกต่างก็คือตรงเอว ตรงเอว ตรงเอวกลองเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเอวกลองอ่ามันมันจะเหมือนรูปนาฬิกาทรายเหมือนคนหุ่นดีๆอ่ะ อ่าเคยเห็นคนหุ่นดีๆไหม อ่าอาจจะไม่ใช่ครูนะเพราะว่าครูอ้วนอ่าก็ดูที่อื่นไป นะครับอ่าลักษณะที่มันต่างกันก็คือตรงนี้เสียงก็จะแหลมขึ้นเสียงก็ก็จะสูงขึ้นอ่าก็อาจจะมีการอ่า เออเติมเติมอะไรก็หมายเดียวกันกันแล้วก็แต่ละลูกก็จะเสียงไม่เหมือนกันนะครับเสียงก็จะลดหลั่นกันไปเหมือนกลองวงโปงลางข้างล่าง อ่า วิธีการทำก็เหมือนกันเลยแต่แค่ตัวเนี่ยมันจะยาวกว่าและก็น่าจะมีขนาดเล็กกว่าก็จะใช้หนังสัตว์ขึงให้เป็นหมดตัดให้ได้ขนาดแล้วก็เอามาขึงแล้วก็ขึงด้วยเชือก นะครับต่อไปอะไรชิง เอาอ่านชิงที่ชิงเขาทำยังไง
ชิงเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทตี ทำด้วยทองเหลืองหล่อหนา ตามขายกงหนึ่งชุด มีสองฝาน ฉิ่งมีสองชนิดคือ ฉิ่งสำหรับวงปี่พาทย์ และฉิ่งที่ใช้สำหรับวงเครื่องสายและวงมโหรี ฉิ่งสำหรับวงปี่พาทย์มีขนาดที่วัดผ่านศูนย์กลางจากขอบข้างหนึ่งไปสุดขอบอีกข้างหนึ่ง
อ่าแล้วก็มา อ่าเดี๋ยวครูบรรยายต่อ ฉิ่งทำมาจากทองเหลืองใช่ไหม ก็จะมีขนาดที่หนา เหมือนกันเลยกับอันต่อไปอ่าอันต่อไปฉาบทำมาจากอ่าโลหะทองเหลืองเหมือนกันแต่มันจะบางบางมาก เคยเห็นเขาเชิดสิงโตไหม อ่าที่เขาตีแช่แช่แช่ดังๆอ่ะอ่าอันเดียวกันรับวัฒนธรรมมาจากจีน แล้วก็คนไทยก็เอามาประยุกต์ใช้ปรับวงบางบ้างวงเอาหนาบ้างได้เหมือนกัน ฉาบเล็กก็เหมือนกัน ลักษณะคล้ายกันเลย แต่จะมีความหนากว่า หรืออาจจะเท่ากัน แล้วแต่ความอ่า แล้วแต่ความต้องการของผู้ผลิตแล้วก็ผู้ใช้อ่า โดยเสียง ฉาบใหญ่จะมีลักษณะเสียงเป็นยังไง ฉาบใหญ่เสียงจะเป็นยังไง มันจะแช่แช่แช่ดังใช่ไหม ฉาบเล็กมีความต่างทีนี้ ฉาบเล็กมันจะวับแช่วับแช่แล้ว อ่า โอเค ใครสงสัยอะไรไหม ครูพูดเร็วเกินไปไหม โอเค ออกข้อสอบนะ ข้อสอบง่ายๆครูเป็นคนออกข้อสอบ ไม่ไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวก็แค่ถามว่า เออ เออกลองหาง อะไรล่ะ เออเดี๋ยวครูเล่าให้ฟังท้ายภาพ อ่าต่อไปปี่ภูไทย อันนี้ไม่ต้องอ่านอะไรเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง ปี่ภูไทย ใช้ไม้ชนิดเดียวกัน กับแคนหรือโหวดในการผลิต เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปี่ลูกแคนก็ได้ อ่า ปี่ภูไทย มีวัดอ่ามีต้นกำเนิดมาจากวัฒนธรรมภูไทย ใครรู้จักวัฒนธรรมภูไทยไหม อ้าวไม่ไม่รู้จักวัฒนธรรมภูไทยเหรอที่เขาที่เขาเราเอ้ยนะ เออพวกพวกเราอาจจะไม่ได้ฟังเพราะว่าส่วนส่วนส่วนมากคนที่เขาศึกษาวัฒนธรรมเขาจะรู้กัน อ่า พวกเราอาจจะฟังเพลงอะไร ส่วนตัวมากพวกเราฟังเพลงอะไรกัน เพลงป๊อปเพลงอะไรใช่ไหมอ่าฮิปฮงฮิปฮอปแรป ลูกทุ่งผู้ใด ผู้ใด สอนเพชรป่ะอ่า เหมือนกันเลย อาจจะใช้ไม้ไผ่เหี้ยไม้ ขอโทษ ไม้ไผ่เหี้ยเนี้ยเนี้ยฮอนฮอนฮูกเฮ้อเฮ้อไม่ใช่เฮ้อไม้ไผ่เหี้ยไม่ใช่เหี้ยนะไม้ไผ่เหี้ยในการทำเหมือนกัน เนี่ยก็จะมีตำแหน่งโน้ตมองเห็นไหมเนี่ยดีดหมดก็จะเป็นซอนมันมีทั้งหมดห้ารูดีดตกก็จะเป็นซอน เอานิ้วนี้ออกก็จะเป็นลาตามลำดับ ทีโดเรมีอาจจะไม่มีฟานะครับเล่นแค่เฉยๆแค่นี้ อืม ได้ต่อไปคืออะไร โปงลางอ่ามันยาวครูจะอธิบายเหมือนกันเพื่อเป็นการกระชับเวลาเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมท้ายภาคก็คือเล่นเกมแล้วก็รับรางวัลนะครับ อ่าโปงลางทำมาจากไม้ประมาณหลักๆไม่กี่ชนิดหรอกจะมีไม้พยุง ไม้ไม้ดูก็ได้ไม้ประดู่ไม้แดงไม้ชิงชังนะครับในการทำอ่าต้นกำเนิดมันมาจากนานแล้วตั้งแต่สมัยอ่าศรีโคตรบูรณ์รู้จักศรีโคตรบูรณ์ศรีโคตรบองไหมก่อนยุคสุโขทัยอ่ะใช่น่าจะใช่นั่นแหละที่จริงมันเป็นวัฒนธรรมลาวเพราะว่าเขตบ้านเรามันเป็นรับอ่าวัฒนธรรมลาวมาด้วยนะครับต้นกำเนิดมันมันมันไม่ได้เป็นเครื่องดนตรีนะมันเป็นเครื่องให้สัญญาณเหมือนแบบอ้าวภาพภาพจำลองคิดคิดเราคิดภาพตามผู้ใหญ่บ้านเวลาจะเรียกลูกบ้านมาประชุมใครจะตะโกนดังๆใช่ไหมล่ะมันมันไกลเขาเขาก็จะเคาะอาจอาจจะมีบ้านข้างๆเคาะช่วยอ่าเป็นสัญญาณบอกว่าเขามาประชุมกันเด้อมีเหตุการณ์บ้านเมืองเอียงกับว่ากันไปนะครับอ่าแล้วคนที่ทำให้โปงลางอ่าเกิดเป็นสเกลเกิดเป็นเสียงที่เป็นโปงลางที่เรารู้จักในปัจจุบันก็คือพ่อเฟื่องฉายรัศมีเคยได้ยินไหมเออเราอาจจะไม่เคยได้ยินหรอกครูก็เพิ่งมาได้ยินตอนครูอยู่มัธยมนี่แหละอ่าแกก็เป็นคนที่เริ่มทำโปงลางขึ้นมาเหมือนกันทำให้มันมีการละเล่นที่มันเป็นลายขึ้นมาแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นโปงลางอะไรโปงลางเหล็กเสียงอ่าโน้ตเหมือนกันเลยกับโปงลางไม้แต่ทำมาจากโลหะทองเหลืองเหมือนกันใช่อยู่ข้างล่างก็มีต่อไปอะไรมากะโลงไม่ใช่มากะโปโลงนะมากะโลงอ่ามากะโลงเหมือนกันเลยกับคาเบลกับวงหมอลำที่มันดังปกปกปกอ่ะเคยมีใครเคยได้ยินไหมส่วนมากเขาอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกแต่ว่ามันมันจะมีลักษณะที่บางกว่าก็ใช้ไม้ระนาดตีเพื่อไม่ให้อ่ากระป๋องมันบุ้มนะครับบุ้มบุ้มมาจากโอ้ยตกน้ำไปเพื่อไม่ให้กระป๋องมันบุ้มอ่าขออภัยนะครับครูเป็นลูกครึ่งครูก็เลยอาจจะไม่ถนัดภาษาไทยเท่าไหร่อ่าต่อไปกองเพลงไม่ต้องอ่านก็ได้แล้วครูจะอธิบายให้ฟังกองเพลงเราเห็นมากที่สุดอยู่ที่ไหนอยู่วัดมันวัดแล้วมันวัดแล้วใบเองนะเยอะได้มันจะเยอะได้ยังไงอ่าใช่พี่โออ่าร้านขายขอไปนะครับอันนี้ครูพูดพูดเล่นอ่าที่จริงมันเป็นกองที่เกี่ยวกับอ่าพิธีกรรมหรือว่าทางศาสนาอ่าเกี่ยวข้องกับศาสนายังไงเวลาห้าโมงเช้าเราจะได้ยินเสียงใช่ใช่ไหมแมนครูบาหิวหิวเข่ามันก็แมนเขาเอิ้นว่าครูบาต้องฉันเพลบ่เป็นมาตีปุ้ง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 หิวเข่าเพิ่นบ่ได้ว่าเด้ จะไปหาขึ้นแนวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่นะครับอ่าให้เป็นสัญญาณบอกว่าเออ โอ้ยแป๊บเดียวเย็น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 อ่านั่นนั่นแหละก็จะเป็นกลองที่มีสองหน้ามีขนาดใหญ่นะครับต่อไปกลองกิ่งกลองกิ่งคืออะไรกลองกิ่งก็เหมือนกันกับกลองอันนี้แหละ แต่ว่ามันจะมันจะใช้ไม้ที่หนากว่าในการทำแล้วก็มีหน้าแค่หน้าเดียวในการตีใช้หวายตีหวายลำยาวๆเอามาตากแห้งแล้วก็ตัดนะครับอันสุดท้ายแล้ว จบแล้วนะนี่จะหมดคาบแล้ว อะไรซออะไร ซอบั้งไม่ใช่ซอบังนะซอบั้งอ่ะหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าซอผู้ไทยผู้ไทยก็คือวัฒนธรรมผู้ผู้ไทยนั่นแหละเป็นซอที่ มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว ก็ทำขึ้นมาละเล่นประกอบกันกับผู้ไทยนั่นแหละใช้ไม้ไผ่ทำ อ่าเหมือนเหมือนกันเลยให้เสียงเหมือนกันวิธีสีก็เขาก็จะตั้งใส่อันนี้แล้วก็เรียงข้างอย่างเดียวนะครับจบแล้ว มีใครสงสัยอะไรไหมก่อนจะเล่นเกม ฮะ น่าจะหิวข้าวเนาะ แต่ว่าเกมคงไม่ได้ล็อกอินไว้ในเครื่องเว้ย อ่ะคุณครูไปนะครับไปดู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  อ่าข้ามโมงขึ้นได้ละบัดนี้ เออใจเย็นใจเย็น เอานาเอานาโอ้ยหนังก็เสียกินเอา เออก็ไปใส่ ข้ามข้ามสุดท้ายแล้ว กูคิดถึงทุกคนมากกูก็เลยอยากจะสอนนานๆนะครับ อ้าวไปละข้ามโมง อ้าว มันหลุดโอ้ไม่ได้เว้ยอ่าเดี๋ยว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  ถ้าภาพหน้ามันก็จะอันนี้ อ้าว ถ้างั้นก็เอาเป็นภาพหน้าก็ได้ เอามีใครพูดเมื่อกี้บอกว่าภาพหน้า อ๋อเอาอย่างนี้ถ้างั้นเดี๋ยวกูจะส่งเข้าไปในอันนั้นให้ เดี๋ยวกูจะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ให้แล้วใครทำได้เยอะที่สุด เคยไปเล่นคาวุธกันอยู่เนาะอ่าก็ล็อกอินเข้าไปก็กรอกรหัสเข้าไปใครได้คะแนนสูงที่สุดแคปหน้าจอแล้วก็ส่งลงไป ในไลน์ลำดับหนึ่งสองสามครูมีรางวัลให้แล้วค่อยไปรับรางวัล อะไรครูไม่บอกหรอก อาจจะเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดก็ได้ อ่า อย่างเช่นกบตัวหนึ่งก็ได้ ก็ไม่ใช่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ มีใครสงสัยอยากจะถามอะไรไหม เอาครูอยากถามเนี่ยแต่เขาก็จะถามครูดูอยู่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซอบ้าง ถามก่อน ซอบ้างอีกชื่อชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าซออะไร เฮ้ยตอบได้แสดงว่าทำข้อสอบได้เกรดสี่แน่นอน ครูออกข้อสอบเกี่ยวกับพื้นบ้านอยู่นะ ถามไม่ลึกหรอก ถามนิดเดียว อุ้ยน้ำน้ำน้ำลายมันกระฉูด เดี๋ยวเปล่าขออีกสองนาที อุ้ยยังไม่ได้เปิดคลิปโปงลางให้ดูนี่ หรือเคยเปิดให้ดูแล้ว ฮะ ยัง เฮ้ยอย่าเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีคลิปที่ครูเล่น มีใครอยากดูไหม มันมีคลิปที่ครูมีคลิปที่ครูเล่นอยู่ ตั้งแต่ครูอยู่มหนึ่งนู่น เอาไม่เรียนไปไหนล่ะ เอา อ่า มันเชื่อมไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวมีโอกาสให้ครูเปิดให้ดู มันเป็นคลิปตั้งแต่ครูอยู่มหนึ่งนู่น ตอนที่ครูอายุเท่าเรานี่แหละ เสียดายเนาะถ้าห้องเรามันเป็นทีวีจะเชื่อมง่ายมากเลย อ่า ก็คาบนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้เกียรติวิชานี้กันทุกคนนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ อ่ะ ไหนๆก็หมดคาบแล้ว คาบนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วนะปิดคอร์สเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนโชคดีในการสอบ ได้เกียรติสี่ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆครับผม อย่าลืมกินน้ำนะ อ่าแบ่งแบ่งกันให้ให้เท่าๆกัน อ่าขาดเหลืออะไรก็ไปบอกครู อ่าหมดแล้ว
กดนะครับกด